สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสุหมองสุบอนพบพ่อกับสองน้องแทนนะพี่น้องเนาะ
สบายดีพี่น้อง
เมื่อนี้จะมาเอายังเฮ้ย
ตัดเสื้อสตัน
ไปหายัง
ไปแบ่
ไปหายแบ่น้อยพี่น้องเอ้ยแบ่ห้องก็ได้ลูกเอา เครือสตันไปหายเมื่อหายแบ่ ขี่รถ ไถมา มากับพ่อน้องแทนสองคน ป่าทางนี้ก็คือป่าพี่ภาษาเนาะ ป่าทางนี้ คือป่าพี่ภาษา มากับพ่อน้องแทนเหมือนบุกป่าเหมือนนี่ หาเครือสตัน เมื่อให้แบะมันเป็นอย่างแต่ว่าบ่ฮู้ว่าทางไทยมันสิมีหรือบ่มีอยู่ทางไทยอาจสิบ่มี เครือสตันนี่ก็ใบมันก็กินได้ มันแก่บ่จักเคย ฮะ มันแก่บ่จักมันสิกินอยู่ติ
กิน นี่เป็นยังไง
พ่อน้องแทนเลี้ยงแบะ ซื้อแบะมาเลี้ยง นี่ก็คือป่าพี่ภาษาพี่น้องเอ้ย ป่าช้า กระตากระหอยอยู่เขาก็บ่ อันนั้นไปนำเนาะ กระตากระติบเขา <laughs> อย่าง <laughs> พ่อน้องแทนก็มาผู้เดียวเพิ่นก็บ่ได้ย้านได้พ่อน้องแทนนะเวลาหาอยู่หากินกลางค่ำกลางคืนเพิ่นก็บางทีก็มาผู้เดียวแม่น้องแทนน่ะว้าย ยามกลางเว็นแม่น้องแทนยังบ่อยากใกล้แล้ว ผ่านยังไงเยืองเลย
คือยากอยู่
พ่อน้องแทนมันสิไปย้านหยังวะซะ ย้านนั่นแหละเนาะพี่เนาะแนวของตาเฮาบ่เห็นเนาะ แนวเฮาบ่เห็น เพิ่นเห็นเฮาแต่เฮาบ่เห็นเพิ่น เพิ่นฮู้เบิดเนาะเวลาเฮาเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังก็ แต่ว่าเฮาบ่เห็นเพิ่นซื่อๆอยู่โลกไผโลกมันคนละโลก
ขอในเราไปให้แบะลืม
เอา จนตัดจนสิพอแหละ ห้องก็สิขอ ลืมว่าซะพ่อน้องแทนน่ะเอา นั่นนี่ก็มีติเฮ้ย ครึ้มพี่น้องเอ้ย ครึ้มคือฝนสิตกนี่ แต่ว่า ถ้าตกก็สิตกห้ำดอกม่วงห้ำดอกงิ้ว มันเป็นอย่าง เอารถไถถอยก้นเข้ามาเลย คือเลียวเบิ่งคักเลียวเบิ่งแหน่แท้
โอ้มีขนมยังมี
พ่อน้องแทนไปส่องมันขนมเขาอีก ตั้ง ตั้งควงเลยพ่อน้องแทน นี่ได้ให้ภูมินี่ มาเลี้ยงงัวกับมาเลี้ยงแท่นี้แหละพี่น้องเอ้ย เขาป่านี่แหละ แต่แม่น้องแทนบ่ได้เขาให้พ่อน้องแทนเขา เวลาหาเฮ็ดหาฮ้อนก็ หาแถวใกล้ๆนี่แหละ แต่บ่ได้หากระโตอันนี้ดอกหาตามอยู่หักคนละ ป่า หักป่าติดกัน
ได้
พี่ลายกับพ่อเลย ถอยรถมาเอา พ่อน้องแทนเพิ่นก็บ่ได้ขับหลายปีเลย แต่เอาก็แม่น้องแทนก็ได้หลายปีสิพ่อสิบปีแล้ว แต่ว่าอยู่อยู่กรุงเทพบ่ได้ค่อยขึ้นมา ขึ้นมาก็บ่ได้ขึ้นมายามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาขึ้นมาก็ขึ้นมายามแลงขึ้นมาดำละทิศสองทิศแล้วก็ลง แล้วก็บัดนี้แหละเฮิงแล้วบัดเป็นปีสองปีบางทีก็สามสี่ปีขึ้นมาบ้านเทื่อหนึ่งอันนี้ก็แม่น้องแทนกับพ่อน้องแทนก็ถ้าบ่มีน้องแทนก็คือสิอยู่กรุงเทพพู้นแหละคือสิไปติดโรคโควิดพู้นแหละ <laughs> สิได้สิได้อยู่ปบโรคโควิด อยู่นำมันแถวกรุงเทพพู้นแหละ พอดีนางว่าปีอันน้องแทนเกิดมานี่น้องแทนเอาโรคโควิดมานำบ่พ่อน้องแทนวะ เว้าให้ลูกตัวเอง <laughs> พ่อน้องแทนวะบักแทนนี่บักฮามนี่เกิดมานี่น่ะเอาอันโรคโควิดมานำบ่ฮัมบ่ซะพ่อน้องแทนเว้าให้ลูกเพิ่น บักฮามเกิดมานี่มีโรคโควิดโลดว่าซะเอาเกี่ยวหยังกับลูกอันแม่น้องแทนวะบักฮามมันบ่ได้เกี่ยวหยังเลย ได้เมื่อวานได้สี่โต แม่หนึ่งแม่ละสองโตพี่น้องเอ้ย แบะ เลี้ยงแบะ
มาไหม
ถ่ายไซ เดี๋ยวรอเมื่อส้มรอเบิ่งรอส้มแบะเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันสิเป็นตาแพงซำใดพี่น้องแม่น้องแทนน่ะเป็นตาแพงเป็นตาแพงตัวน้อยๆซะ ไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ลมแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย นี่แบะน้อย นี่แบะน้อย เอามาหายแบะน้อยอันนี้แม่มัน ตัวแม่ตัวแม่เบิดสองโต เอามาให้เหาะเที่ยงเป็นที่เรียบร้อย ลมกำลังแห้ง คือฝนสิตกนี่ พ่อน้องแทนอุ้มมาแล้วค่ะใช่เฮ้ย อืมเป็นตาเป็นตาแพงเป็นตาแพงพี่น้องเอ้ย อืม แน่พี่น้อง กระต่ายน้อยพ่อน้องแทนมา <laughs> อันนี้อันนี้นะตัวเทิกอันนี้นะนี่นะนี่นะตัวเทิกอันนี้ตัวแม่อันนี้ อันนี้ตัวแม่ อันนี้ได้ได้คือพ่อมันอันนี้ พ่อพ่อมัน น้องแทนก็รับเลย น้องแทนก็รับแล้ว ในได้กะถ้าผิดพลาดอันใดก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพอกันใหม่อยู่ดีไม่แห้งสู่กุสุคนสบายดี <laughs> อ้าวพ่อน้องแทนน่ะบ่เห็นบ่ปล่อยว่าวสะกำลังล่าล่าพี่น้องแล้วพ่อน้องแทนน่ะบ่เห็นบ่สะกำลังสิปล่อยว่าวกับทางพ่อ กำลังสิปล่อยว่าวลมแห้งลมแห้งน่ะสะงัดไปหลายมื้อเลยมื้อนี้พัดมาแห้ง ขึ้นไปแล้วอันหนึ่ง อันนี้ว่าวธนู เอา ว่าวธนู
เดี๋ยวต้องปลดหางมันได้หางมันกรอบนะ เอาปลดปลด
เรียบร้อย เอา ยังได้เสย คึมคือพ้นที่ตกนี่ โอ้ เป็นตาย้านแท้ๆ ลม ได้ได้กะ ถ้าผิดพลาดอันใดกะขอลาอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ได้ได้กะคลิปหน้าพอกันใหม่อยู่ดีมีแฮงสู่คุณสุขคนสบายดี